สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาววันศุกร์โชคชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ จะบอกเรื่องราวของความรักแบบคร่าวๆนะคะ ความรักอยากจะให้ไปติดตามคลิปราศีแล้วก็ ความรักของธาตุนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างชาววันศุกร์ค่ะ อาจจะไม่ตรงกับชาววันศุกร์บางท่านก็ต้องขออภัยหน้าที่นี้จริงๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ ชาววันศุกร์ช่วงนี้รู้สึกตัวตนของคุณอารมณ์คุณขี้เบื่อหน่อยไหมอารมณ์คุณอยากจะเดินทางหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เป็นช่วงที่เหมือนกับว่า หรือแม้แต่ทั้งว่าคุณรออะไรรอเวลาเพื่อการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ รู้สึก แต่ถ้าจะบอกว่า ช่วงนี้อารมณ์ของชาววันศุกร์จริงๆแล้วอะถ้านอกเหนือจากเรื่องของการขี้เบื่อเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นที่คุณวิตกกังวลอะไรเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของลักษณะของ การค่าใช้จ่ายนะคะทั้งที่เรามองเห็นแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเงินของคุณฐานะการเงินของคุณเราก็มองว่ายังมั่นคงนะคะคุณเป็นคนอาจจะเป็นคนหาเงินเก่งสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะการหาเงินของคุณอ่ะคุณคล่องแคล่วว่องไวโอเคหาเงินเก่งแต่ทั้งนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ย นะคะเราก็มองว่าน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นเรื่องของรักษาสุขภาพร่างกาย นะคะหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ยวดยานพาหนะก็เป็นไปได้ด้วยนะคะช่วงนี้ของชาววันศุกร์อาจจะมีเรื่องของ อุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้ระมัดระวังสักนิดนึงให้ระมัดระวังดีๆเลยนะคะช่วงนี้ของชาววันศุกร์แต่เราก็มองว่าชาววันศุกร์ช่วงนี้อาการของคุณอยากเที่ยวหรือเปล่าเอ่ยหรืออยากเดินทางแล้วล่ะนะคะคุณอาจจะต้องมีเรื่องราวของการติดต่อการเดินทางก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ ส่วน ตำแหน่งของ คนรอบข้างคนใกล้ชิด นะคะเราก็เห็นว่า ช่วงนี้ลักษณะคืออาจจะมีเรื่องราวที่ห่างเหินกันไหมนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่ชาววันศุกร์อาจจะบางคนอาจจะหยุดพักงานมานะคะหรือเป็นช่วงว่างงานก็เป็นไปได้ตอนนี้นะคะอาจจะว่างงานหยุดพักงานมีเรื่องของการห่างเหินนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางติดต่อพูดคุยกันนะคะในเรื่องของงานก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้กับคนรู้จักกับคนรอบข้างนะคะ ส่วนตำแหน่งที่อยู่อาศัยค่ะ ที่อยู่อาศัยชาววันศุกร์ ช่วงนี้ชาววันศุกร์มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเปล่าเอ่ยนะคะเพราะเรามองเห็นว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรดีๆนะคะเข้ามาในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะได้มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของ ยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะหรือต่อเติมอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือคุณอยากจะ มีเรื่องของการซื้อขาย บ้านที่อยู่อาศัยช่วงนี้นะคะชาววันศุกร์คุณก็น่าจะมีโชคตรงนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกรายละเอียดกันดูว่าเป็นยังไงนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัย ส่วนเรื่องราวของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเริ่มงานใหม่นะคะเรามองเห็นว่าชาววันศุกร์บางท่านส่วนใหญ่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเบื่อเซ็งว่างงานนะคะคือเป็นช่วงหยุดพักงานมานะคะอะไรประมาณนี้ทำให้คุณอ่ะเหมือนกับว่าคุณอยากจะมีความคิดอะไรแปลกใหม่หรือความคิด ใน สมองคุณอ่ะนะคะว่าคุณอยากจะทำอะไรแล้วล่ะนะคะทำในส่วนที่คุณ เขาเรียกว่ามีพรสวรรค์ส่วนตัวคุณรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์ส่วนตัวคุณมีความสามารถพิเศษส่วนตัวทางด้านไหนคุณก็อยากเอาดึงตรงนั้นนะคะออกมาแปลงเป็นงานของคุณแล้วก็แปลงเป็นเงินที่พอจะมีรายได้เข้ามาอันนี้ก็ เขาเรียกว่า มีส่วนด้วยนะคะมีส่วนด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานเดิมเราก็บอกแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงพักงานจริงๆเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าเป็นช่วงนิ่งนะคะเป็นช่วงพักงานนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องราวของการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตรงนี้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าจังหวะเท่านั้นเองนะคะจังหวะนะคะ ส่วนโชคลาภมาจากน้ำพักน้ำแรงบางคนนะคะเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจตัวเองบางคนเพิ่งเริ่มต้น หาเงินนะคะจากงานส่วนตัวนะคะคือเขาบอกมาว่าเป็นช่วงที่แค่เริ่มต้นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างภาระหน้าที่ของคุณนะคะ เยอะนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่เราก็เชื่อว่าชาววันศุกร์คุณก็พยายามนะคะพยายามไม่ย่อท้อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันน่าจะมีรายจ่ายที่ทำให้ชาววันศุกร์รู้สึกว่า เหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยภาระของคุณตรงนี้นะคะส่วนในตำแหน่งของคู่ครองค่ะตำแหน่งคู่ครอง เราก็มองว่าสำหรับคนที่เป็นคู่รักคู่ครอง ในครอบครัวน่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะช่วงนี้นะน่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเกี่ยวกับคุณกับคู่ครองของคุณละค่ะนะคะ ส่วน หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคู่ช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ นะคะความสัมพันธ์อาจจะมีการเขาเรียกว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะไม่คุณก็เขานะคะ มันมีเรื่องของการปันใจเกิดขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องของการปันใจหรอกมันแบบว่ามันเป็นการแวบซะมากกว่านะคะเป็นการแวบ ลักษณะที่ว่าทำตัว มีปกปิดมีอะไรปิดบังคุณนะคะอะไรประมาณนี้นะ ส่วนสำหรับคนโสดค่ะคนโสดคิดว่ามี คนใหม่เข้ามานะคะคิดว่ามีคนใหม่เข้ามาแต่คิดว่าตัวตนของคุณคุณยังเรารู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ นะคะเดี๋ยวค่อยเจาะลึกรายละเอียดกันดูค่ะว่าแต่ละเรื่องของชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะชาววันศุกร์ก็แค่ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรักษาสุขภาพหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับซ่อมยวดยานพาหนะหรือค่าใช้จ่ายที่ เขาเรียกว่าระวังอุบัติเหตุนะคะระวังอุบัติเหตุตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดกันดูค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะใครเดินทางใกล้ๆใครเดินทางอะไรยังไงตรวจเช็คยวดยานพาหนะให้ดีๆด้วยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูค่ะ มาดูเรื่องการงานของชาววันศุกร์ค่ะ ใครที่กำลังรอคอยงานอยู่หรือแม้แต่กระทั่งว่าถูกปฏิเสธงานมานะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าถูกพักงานมา เขาก็บอกมาว่า เป็นช่วงที่คุณ มีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้ก็ได้ว่าคุณอาจจะหันมาจับธุรกิจทำอะไรก็ตามนะคะ ที่บ้านของคุณ work from home ของคุณหรือทำร่วมกันกับคนในบ้านของคุณก็เป็นไปได้นะคะโดยใช้ความคิดความสามารถหรือพรสวรรค์ส่วนตัวของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณถนัดนะคะที่คุณคิดว่าคุณทำได้ตรงเนี้ยนะคะ คุณจะเอาตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นแปลงเป็นงานนะคะที่อาจจะทำแบบ work from home ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้คุณอาจจะร่วมหุ้น อาจจะมีหุ้นนะคะ กับคนในบ้านอาจช่วยการลงมือลงแรงทำอะไรอย่างนั้นนะคะเขาบอกมาว่า <coughs> การเริ่มต้นค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะเขาบอกว่าเรื่องของงานจริงๆชาววันศุกร์คุณก็ไม่ท้อนะคะคุณก็เหมือนกับว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นแต่ก็ไม่ท้อถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ค่อยโอเคมากนักมันอาจจะยัง ไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควรมากนักแต่คุณก็ลุยนะคะเรามองว่าคุณก็ลุย นะคะคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็ใช้ความพยายามของคุณแหละค่ะใช้ความสามารถความอดทนของคุณนั่นแหละค่ะนะคะก็พยายามต่อสู้ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะของชาววันศุกร์ โอเคบางคนค่ะถ้าวันศุกร์อยู่ในวัยเรียนนะคะใครมีเรื่องของการเดินทางนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเขาก็บอกมาว่าบางคนต้องมีการต่อศึกษาต่อใช่ไหมคะ เขาก็บอกมาว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะนักนะคะ อาจจะผิดพลาดหรืออาจจะคลาดเคลื่อนสักนิดนึงก็เป็นช่วงที่ว่ามีเวลาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนานสักนิดนึงนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณกังวลนะคะคุณกังวลเท่านั้นเองว่าคุณจะไปต่อไหมอะไรไหมประมาณนี้จะได้โอกาสไหมนะคะรู้สึกว่ามีความกังวลแล้วก็ เบื่อด้วยไหมเราก็มองว่าเบื่อด้วยนะคะแต่ทั้งหลายทั้งปวงของชาววันศุกร์ค่ะนะคะ โดยเฉพาะวัยทำงานเรามองว่าทุกอย่างนะคะเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งมั่นคงแต่เราก็เชื่อว่ามันก็ยังไปต่อได้มันยังมีทางที่จะต่อยอดจากตรงนี้ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างงานของคุณเราก็มองว่ายังไงก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะตรงนี้บางคนแบบว่าพักงานมาต้องมาหันมาทำธุรกิจในครัวเรือนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะตรงนี้ work from home อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะการเงินของชาววันศุกร์ค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงกับชาววันศุกร์บางท่านนะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆ พยายามขออภัยทุกรอบทุกครั้ง เพราะว่า มันอาจจะไม่ถูกใจกับใครบางคนนะคะ การเงินใครแย่มาแล้วนะคะการเงินใครมีปัญหาติดขัดการเงินใคร เขาเรียกว่าอะไรการเงินใครขาดสภาพคล่องนะคะเขาก็บอกมาว่าเร็วๆนี้ค่ะคุณจะน่าจะได้รับข่าวดีในทิศทางการเงินแล้วทิศทางการเงินมาจากการงานของคุณนั่นแหละค่ะนะคะมาจากที่คุณตั้งใจทำงานแหละนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีได้รับโอกาสนะคะมีผู้ใหญ่นะคะคอยช่วยเหลือจุนเจือคุณอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ โอเค อย่างน้อยๆเราก็เห็นใครที่รอคอยเงินนะคะส่วนต่างจากหุ้นส่วนจากหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะจากที่ก่อนหน้านี้ตัวเองผิดพลาดหรือแม้แต่กระทั่งว่าติดขัดขัดสนนะคะคือขาดทุนอะไรมาแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า เร็วๆนี้ล่ะค่ะนะคะคุณก็น่าจะได้รับโอกาสตรงนั้นด้วยนะคะ แต่เรามองว่า คุณน่าจะได้พบเจอใครที่ว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะมาช่วยเหลือคุณ ซะมากกว่านะคะ ใครรอเรื่องโชคค่ะโชคใครรอเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนแปลงนะคะเดินทางไกลตรงนี้เขาก็บอกมาว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็เป็นไปได้ด้วยนะคะบางคนต้องเดินทางไกลนะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าใครทำธุรกิจ เกี่ยวกับ ซื้อขายนะคะใครกำลังอยากจะซื้อขายบ้านที่ดินตรงนี้ นะคะเขาก็บอกมาว่าคุณก็จะน่าจะมีโอกาสตรงนั้นด้วยนะคะตรงนั้นแต่ถ้าเป็นส่วนของสุขภาพค่ะให้ระมัดระวังเลยนะคะเขาบอกมาว่าช่วงนี้ชาววันศุกร์การเดินทางของคุณคุณตรวจเช็คยวดยันพาหนะสักนิดนึงนะคะหรือถ้าใครไม่ได้เดินทางเราก็มองว่าช่วงนี้ชาววันศุกร์ให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย นะคะ โอ้ ใครเสี่ยงโชค ใครเสี่ยงโชคใครลงทุนหุ้นธุรกิจอะไรก็ตามทีนะคะเขาก็บอกมาว่า คุณก็น่าจะมีโชคตรงนั้นด้วย นะคะใครลงโชคไว้อะไม่ว่ากองทุนอะไรต่างๆก็เถอะนะคะตรงนี้ที่เราเห็น ก็พอก็คิดว่าน่าจะได้ด้วยนะคะตรงนั้น ว้าว โอเคค่ะเขาบอกมาว่าทุกอย่างค่ะนะคะมาจากความตั้งใจของชาววันศุกร์ทั้งนั้นเลยนะคะคือชาววันศุกร์เราก็มองแล้วล่ะว่าพื้นฐานการเงินของคุณจริงๆแล้วอ่ะ คุณมีอยู่แล้วคุณมีจากการทำงานของคุณการเงินของคุณมั่นคงอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ช่วงนี้อาจจะเจอสภาวะถ้าเป็นรายจ่ายเราก็มองว่าน่าจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับระวังสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุเท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างมาจากตัวตนของชาววันศุกร์ค่ะนะคะที่คุณ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทำงานเก็บเงินจริงๆนะคะ ใครเริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นงานของตัวเองทำงานในครัวเรือนทำธุรกิจส่วนตัวก็ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเขาบอกมาว่ามันก็มั่นคงแล้วล่ะระดับหนึ่งแล้วล่ะมันเริ่มดีระดับหนึ่งแล้วล่ะเพียงแต่ว่าถ้าจะมั่นคงมากกว่านี้หรือถ้าจะดีมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆเติบโตนะคะเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเป็นความรักบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ของชาววันศุกร์นะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของความรักค่ะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ความรักก็จะบอกคร่าวๆนะคะไว้ติดตามคลิปความรักกัน ในบางคู่บางครอบครัวมีเวลาอยู่ร่วมกันมากนะคะก็อาจจะใช้เวลาตรงนี้นะคะเขาบอกมาว่าเป็นช่วงที่ อยากเดินทางแล้วนะคะไหนๆก็พักงานมาแล้วไหนๆก็งานยังเงียบ งานยังคือมีเวลาว่างจากการทำงานนะคะคืองานอาจจะลดน้อยลงอาจจะเบาลงนะคะเป็นช่วงที่อยากจะเดินทางพักผ่อนด้วยกันอันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวเพราะเห็นว่า คุณอยากจะทำอะไรก็ได้นะคะชาววันศุกร์ให้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะก็คือ มั่นคงนะคะมั่นคง มีการใช้ชีวิตร่วมกันมากยิ่งขึ้นมีเวลาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักครอบครัวหลังจากที่เหมือนกับว่า เคยเหนื่อยหน่ายกันมาแล้วเคยเหนื่อยกันมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้อาจจะงานหนักนะคะต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน นะคะตรงนี้เขาก็บอกมาว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ดีขึ้นนะคะดีขึ้นความสัมพันธ์ในครอบครัวมีเวลาร่วมกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราก็มองว่าชาววันศุกร์เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความคิดมากคิดเยอะหรือเปล่านะคะ ว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะมีการนอกลู่นอกทางไหมนะคะปันใจไหมอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกมาว่าชาววันศุกร์ช่วงนี้คุณกำลังเป็นหรือคุณเป็นมาก่อนหน้านี้ก็ได้ด้วยถ้าคุณเป็นมาก่อนหน้านี้เขาก็บอกมาว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่ว่ามันดีขึ้นสถานการณ์นะคะในครอบครัวมันดีขึ้นนะคะ โอเค บางครั้งบางคราว เราเห็นว่าคุณอยากจะให้คนของคุณนะคะ มีเวลาให้มากกันสักนิดนึงไปเที่ยวด้วยกันไหมพักผ่อนด้วยกันไหมในครอบครัวอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะของชาววันศุกร์เดี๋ยวมาดูสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นนะ คนที่มีประเด็นมันมีเรื่องของการนอกใจกัน ฟ้องมาให้ละมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเปลี่ยนแปลง นะคะชาววันศุกร์ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะตรงนี้มันมีเรื่องของการปันใจมันมีเรื่องของการ คบหาดูใจกันแบบที่ว่าไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เปิดเผยหรือแม้แต่ทั้งว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อึมครึมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ โอ้ เขาบอกมาว่าคนที่มีประเด็นมันมีเรื่องราวของการนอกใจแล้วล่ะนะคะมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกละนะคะ ทำให้ชาววันศุกร์คุณรู้สึกว่า เรียกว่าอะไรเดีย ใจคุณลึกๆคุณยังมีอะไรที่ต้องทำมากกว่าไปนั่งคิดถึงเรื่องตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นนะคุณอาจจะเจอสถานการณ์ตรงนี้มานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่าชาววันศุกร์สำหรับคนที่มีประเด็นตัวตนของคุณช่วงนี้ คุณอาจจะไม่ค่อยจะโฟกัสเรื่องของความรักแล้วล่ะนะคะเพราะคุณรู้แล้วล่ะว่าความรักของคุณอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคมากๆนะคะคุณไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน หาเงินดีกว่าแล้วคุณก็คิดว่า คุณยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้คุณยังมีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณขอเก็บเงินอย่างเดียวก่อนดีกว่าทำงานเก็บเงินนะคะเพื่ออาจจะสร้างฐานะให้กับตัวเองก่อนนะคะ ในภายภาคหน้านะคะโดยที่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย เรายังเห็นว่าคุณก็ยังไม่ตัดสินใจอะไรใดๆเลยนะคะตรงนี้คือมันเหนื่อยมาแล้วอะนะคะคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขามาละ นะคะแต่จนแล้วจนรอดมันก็มีเรื่องของการปันใจเกิดขึ้นมา มันก็เลยมองไม่เห็นหนทางอะไรได้นะคะหนทางที่คุณจะรอคอยเขากลับมาเคลียร์ใจก็ไม่ได้ เราก็มองว่าตัวตนของชาววันศุกร์คุณก็น่าจะ เบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานอย่างเดียวก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคุณอยากจะได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะเรื่องของความรักรู้สึกเหนื่อยมาแล้วพอแล้วละไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองเนี่ย เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ก็เป็นแค่ตัวเลือกนะคะแต่ถ้าคุณกับเขาไม่ใช่ตัวเลือกมันก็ย่อมหมายความว่าเขาก็อาจจะไปมีคนอื่นนะคะที่ปกปิดปิดบังคุณที่ทำอะไรลับหลังที่คิดไม่ซื่อที่ทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะต่อหน้าอย่างลับหลังเขาทำอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้คือคุณไม่ต้องการตรงนั้นเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูคนโสดค่ะ รักที่ไม่ซื่อสัตย์อ่ะ หลายๆคู่นะคะหลายๆคู่เลยความรักที่ไม่ซื่อสัตย์อ่ะ ส่วนใหญ่มักจะลงเอยถ้าไม่ได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันจริงๆนะคะส่วนใหญ่ก็ลงเอยด้วยการที่ว่าต้องห่างเหินกันด้วยสังคมเราสมัยนี้ด้วยแล้วนะคะ ความอดทนในชีวิตคู่มันน้อยด้วย ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะ คนโสดค่ะ พบรักครั้งใหม่นะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องศึกษาเรียนรู้เขาสักนิดนึงในความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา หรือค่อยๆเรามองว่าค่อยๆสานสัมพันธ์กันนะคะคุณก็จะค่อยๆสานสัมพันธ์คุณก็จะค่อยๆศึกษาเรียนรู้นะคะชีวิตเขาหรือค่อยๆเช็คโปรไฟล์เขานะคะว่าเขาโอเคไหมเขาเป็นพวกจริงจังกับชีวิตไหมเขามีความรักที่มั่นคงไหมอะไรประมาณนี้นะคะชาวโสดของวันศุกร์มีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะนะคะมีคนมามอบไมตรีให้คุณแหละเพียงแต่ว่าตัวตนของคุณอะเราเชื่อว่า คุณจะค่อยๆศึกษานะคะคุณอาจจะมีอะไรในใจที่คุณยังไม่พร้อมมากนักเพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่ คุณแย่มาก่อนหน้านี้นะคะมันก็เลยทำให้ชาววันศุกร์คุณก็เหมือนกับว่ายังไม่ตกลงปลงใจซะทีเดียวว่าเรามาเป็นแฟนกันนะเราจะไปอยู่กินด้วยกันเลยมะอะไรประมาณนี้นะคะ คือ มีเรื่องของการศึกษาดูใจค่ะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะนะคะอดีตก็คืออดีตเขาบอกมาว่าอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะที่คุณเสียอกเสียใจมามากๆที่คุณมองไม่เห็นหนทางออก นะคะเขาบอกมาว่าให้คุณน่ะตัดสินใจ นะคะตัดสินใจเดินหน้านะคะเดินไปข้างหน้าค่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ชาววันศุกร์คุณอาจจะเริ่มตัดสินใจเดินไปข้างหน้าแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็เริ่มเปิดใจนะคะให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาบอกมาว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเนี่ยค่ะมีคนเปิดมากี่ใบกี่ใบแล้วก็ได้เรื่องราวของคนเข้ามาหาคุณนะคะเข้ามาให้คุณน่ะลองศึกษาดูใจเขานะคะ แล้วกันเป็นการคบกันแบบค่อยๆด้วยนะคะเราเชื่อว่าเป็นการคบกันแบบไม่ได้รีบเร่งเป็นความสุขของคุณกำลังเข้ามาค่ะนะคะใครมีเรื่องราวปมในอดีตใครกำลังคิดถึงแต่เรื่องอดีตนะคะเขาบอกมาว่าคุณเดินหน้าซะนะคะชีวิตยังมีวันข้างหน้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันจบแล้วเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่กำลังเข้ามาเป็นโอกาสที่ดีมากคุณจะมีความสุขนะคะเขาบอกมาว่าคุณจะมีความสุขจากการศึกษาดูใจกับคนเนี้ยที่กำลังเข้ามาเนี่ยนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของคนโสดนะคะมาดูบทสรุปให้นะคะ ดูบทสรุปของชาววันศุกร์ค่ะ เปิดใจค่ะ ค้นพบตัวเองนะคะ แล้วก็ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว หนทางอันไหนที่มันมืดมิดหนทางอันไหนที่มันตันนะคะเขาบอกมาว่าคุณต้องตัดสินใจแล้วนะอนาคตจะแสงสว่างความสุขรอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะคะ อย่าปิดกั้นหัวใจของตัวเอง Coming soon กำลังมานะคะ มีคนกำลังเดินทางมาหามีความรักครั้งใหม่กำลังเดินทางมาหา รักที่เป็นอดีตคุณอย่ารอ เราไม่ได้บังคับว่าคุณอย่ารอเรามองว่าตรงนี้เขาแนะนำมาว่ารักที่เป็นอดีตรักที่ไม่ดีรักที่มีแต่การโกหกหน้าอย่างหลังอย่างนะคะรักที่มีแต่เรื่องของการปันใจคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะจมอยู่กับความคิดในอดีตหรือคุณจะเปิด โอกาสให้กับหัวใจของตัวเองนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาววันศุกร์นะคะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาที่เป็นความสุขสำหรับคุณ นะคะชาววันศุกร์ยินดีด้วยนะคะแต่บางคนก็ถ้าใครเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแล้วล้างลามาแล้วเนี่ยเขาก็บอกมาว่าชาววันศุกร์ช่วงนี้จริงๆอ่ะ ถ้าคุณจะ เรามองว่าคุณน่าจะทำเพราะลูกบางคนมีครอบครัวเคยมีครอบครัวบางคนเคยมีลูกบางคนก็อยู่เพื่อลูกทำเพื่อลูกทุกวันนี้นะคะโดยอาจจะต้องปิดกั้นหัวใจสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นแต่เดี๋ยวก็เปิดใจได้ค่ะนะคะเปิดใจได้อย่ามัวแต่จมอยู่กับอดีตนะคะ ชีวิตของเรามีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะนะคะอดีตก็คืออดีตอดีตมันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะชั่วโมงที่แล้วก็คืออดีต2ชั่วโมงที่แล้วก็คืออดีตนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ของชาววันศุกร์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ